ขอแสดงความยินดี โปเต้ ภานุวัฒน์ ฟลุ๊ค ณัฏฐ์ณัชชา สวยหล่อสมมง คว้า Miss Angie Beauty Queen และ Mister Angel Thailand สองพันยี่สิบห้า ก้าวเข้าสู่ปีที่ หก The Crowning Finale Miss Angie Beauty Queen Thailand สองพันยี่สิบห้า and Mister Angel Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ำคืนแห่งประวัติศาสตร์ เวทีได้เฉลิมฉลองการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุด ของสองตัวแทนแห่งความงาม ความมั่นใจและแรงบันดาลใจ ขอแสดงความยินดี โปเต้ ภานุวัฒน์ ฟลุ๊ค ณัฏฐ์ณัชชา สวยหล่อสมมง คว้า Miss Angie Beauty Queen Thailand สองพันยี่สิบห้า and Mister Angel Thailand สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
ก็ประสบความสำเร็จมากในการกลับมาครั้งนี้ของเวที Miss Angie Beauty Queen Thailand ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนเลยนะคะ ที่ร่วมการประกวดมาตลอดระยะเวลา หนึ่ง เดือน แล้วก็วันนี้พวกเราเต็มที่แล้วก็ประสบความสำเร็จในส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ในคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ต้องเสียใจพวกว่าโอกาสแห่งเวที Miss Angie Beauty Queen นี่แหละค่ะยังเปิดโอกาสรับพวกเราอีกทุกครั้งที่เรากลับมาที่แห่งนี้ค่ะ
ก็รู้สึกเหมือนน้องฟลุ๊กนะครับ คือเราทุกคนก็มีความภาคภูมิใจเหมือนกัน แต่เพียงแค่วันนี้มันอาจจะเป็นโอกาสดีๆ ที่มันเกิดขึ้นกับเราทั้ง ห้า คนนะครับ ก็แสดงความยินดีกับทุกคนด้วย แล้วก็ส่วนเพื่อนๆทุกคนก็อย่างที่น้องฟลุ๊กบอกว่าโอกาสมันไม่ได้มีแค่ครั้งเดียว Miss Angie Beauty Queen องค์กรของเราเนี่ยยังมีการจัดงานดีๆแบบนี้อีกต่อไปเรื่อยๆ ก็กลับมาแก้มือกัน แล้วก็หวังว่าจะได้ยืนอยู่ในจุดที่พวกเรายืนเช่นเดียวกันครับ
ก้าก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ร่วมทีม Miss Angie Beauty Queen สองพันยี่สิบห้า ก็จะทำหน้าที่ได้ดำรงตำแหน่งอย่างสุดความสามารถอย่างคอนเซปต์ในปีนี้เลยค่ะ Proud of yourself วันนี้ภาคภูมิใจในตัวเองมากที่ได้มายืนอยู่จุดๆนี้ค่ะ แล้วก็จะทำหน้าที่ต่อไปค่ะ
ปีนี้เป็นปีที่รู้สึกว่า success ในตัวเองนะคะ เพราะว่าอย่างที่เบล speech อะค่ะเบลไม่เคยที่จะเข้ารอบแม้แต่เวทีเดียวเลย แต่ปีนี้มันสะท้อนให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะคะว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายใครจริง ๆ ค่ะ ทุกคนต้องเรียนรู้และปรับตัวนะคะเบลขอเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังท้อแท้ค่ะ แล้วก็พร้อมทำงานกับองค์กรมากๆเลยค่ะ
ค่ะสำหรับการนะคะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะ
มาปีนี้เป็นการกลับมาครั้งที่สองนะคะ การกลับมาครั้งนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะทำงานกับกองตลอดทั้งปีเลยค่ะ
อยากจะเชิญชวนนะครับ ใครที่มีความสามารถ ใครคิดที่คิดว่าตัวเองนะฮะมีอะไรที่มันต่างจากคนอื่น มีความเป็นตัวเอง Proud of yourself นะครับ ก็ Miss Angel Mister Angel and Miss Angie นะครับปีหน้านะฮะอยากจะเชิญชวนนะครับ มาสมัครกันเนาะแม่ๆใจดีมากครับ ขอบคุณทีมงานด้วยครับ
ผมก็ขอบคุณทางเวที Mister Angel นะครับ ที่ให้โอกาสผมได้มายืนตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ
ก็ขอบคุณพี่ๆสื่อแล้วก็แม่แองจี้แล้วก็สปอนเซอร์ทุกท่านเลยนะครับ ที่ให้จัดงานดีๆในวันนี้ขึ้นมาขอบคุณมากครับ
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็แสดงความยินดีกับทุกตำแหน่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ผิดพลาดหรือว่ายังไม่ได้ตามที่หวังครับ ก็ปีหน้าก็มาใหม่ครับจัดทุกปี และก็ยิ่งใหญ่ทุกปีแน่นอนครับ
การประกวดปีนี้เป็นปีที่ หก แล้ว รู้สึกว่า ภาคภูมิใจมาก เพราะว่าปีนี้เดินทางครบรอบ หก ปี แล้วก็ผู้คน เพื่อนๆก็ให้ความร่วมมือด้วยทั้งพี่สื่อมวลชน ทั้งเด็กผู้เข้าประกวด แล้วก็แฟนคลับต่างๆ แล้วก็รอบตัดสินจะเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวสักครู่พบกัน
รู้สึกดีใจมากครับ วันนี้เหมือนได้กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งก็เป็น โอกาสที่ดีครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีก็ขอขอบคุณแม่แองจี้ครับ ที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้เห็นการเติบโตขององค์กรของเรานะคะ เรียกว่าบ้านของเราโตขึ้นและใหญ่ขึ้นในทุกๆปีเลย พิมรู้สึกว่าตื้นตันใจมากๆค่ะที่แขกแล้วก็สื่อมวลชนทุกคนให้ความสำคัญกับ Miss Angie Beauty Queen และ Mister Angel ในปีนี้ค่ะ
การการตัดสินก็ยากส่วนหนึ่ง เพราะว่ากิจกรรมเราเยอะมาก กิจกรรมทางโซเชียลทั้งไลฟ์สด ทั้งทางสื่อต่างๆ เพราะว่าน้องทุกคนมีความตั้งใจมาก แล้วก็รอลุ้นกันปีนี้ว่าใครจะเป็น top five ที่ทรงคุณค่า
ครับผมฝากทุกคนนะครับ คอยติดตามที่เพจ Miss Angie Beauty Queen นะครับ หรือว่าเพจ Mister Angel Thailand สองพันยี่สิบห้า นะครับ
ก็ถึงก้าวสุดท้ายแล้วนะคะ พิมก็ไม่อยากพูดอะไรมากนะคะ ก็ให้ทุกคนฝากไปติดตาม แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าประกวดทุกคนนะคะ ให้ทำให้เต็มที่ เพราะเวทีนี้ค่ะมองมากกว่าความสวยความหล่อ แต่เราต้องการคนที่พร้อม แล้วก็ภูมิใจในเวทีของเราค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ
บอกได้เลยนะครับ แม่แองจี้ของเราใจดีมากครับ